แฮรี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ บทที่สี่ ที่ร้านตัวบรรจงและหยดหมึก ชีวิตที่บ้านโพรงกระต่ายแตกต่างจากที่บ้านซอยพรีเวตอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ พวกเดอร์สลีย์ชอบให้ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ ขณะที่บ้านวีสลีย์เต็มไปด้วยเรื่องแปลกๆไม่คาดฝัน แฮร์รี่ตกใจแทบช็อกเมื่อเขาส่องกระจกเงาที่แขวนเหนือเตาผิงในครัวเป็นครั้งแรก แล้วกระจกตะโกนบอกเขาว่า เอาชายเสื้อใส่ในกางเกง เจ้าคนไม่เรียบร้อย ผีกูลที่อยู่ในห้องใต้หลังคาก็ชอบร้องโหยหวนและขว้างท่อน้ำลงพื้นเสียงดังสนั่นทุกครั้งที่มันคิดว่าบ้านเงียบเกินไป ส่วนเสียงระเบิดเล็กๆน้อยๆที่ดังมาจากห้องนอนของเฟร็ดกับจอร์จถือว่าเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตาม สิ่งเดียวที่แฮร์รี่รู้สึกว่าไม่ปกติสำหรับชีวิตที่บ้านของรอนนั้น ไม่ใช่กระจกเงาที่พูดได้ ไม่ใช่ผีกูลเสียงดัง แต่คือความจริงที่ว่าทุกคนในบ้านดูจะชอบเขากันทั้งนั้น นางวีสลีย์วุ่นวายเรื่องสภาพถุงเท้าของเขา และคะยั้นคะยอให้เขาเติมอาหารเป็นหนที่สี่ทุกๆมื้อ นายวีสลีย์ก็ชอบให้แฮร์รี่มานั่งข้างๆ เวลาอาหารเย็นเพื่อว่าเขาจะได้ระดมถามแฮร์รี่เรื่องการใช้ชีวิตอยู่กับพวกมักเกิล เขาขอให้แฮร์รี่อธิบายเรื่องของใช้ต่างๆ เช่น ปลั๊กไฟ และบริการไปรษณีย์ว่าทำงานอย่างไร น่าประทับใจมาก เขาร้องเช่นนี้ เหมือนตอนที่แฮร์รี่คุยกับเขาเรื่องการใช้โทรศัพท์ ช่างคิดจริงๆ พวกมักเกิลช่างหาวิธีได้ต่างๆนานาที่จะดำเนินชีวิตได้โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์คาถา ในเช้าวันหนึ่งที่แดดจ้าสดใส หลังจากมาอยู่ที่บ้านโพรงกระต่ายได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว แฮร์รี่ได้ข่าวจากฮอกวอตส์ เขากับรอนลงมากินอาหารเช้า และพบว่านายและนางวีสลีย์กับจินนี่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารในครัวแล้ว พอจินนี่เห็นแฮร์รี่ เธอก็ปัดชามข้าวโอ๊ตต้มตกลงพื้นเสียงดังสนั่น จินนี่ดูจะทำของตกเสมอ เวลาที่แฮร์รี่เข้ามาในห้อง เธอก้มลงไปใต้โต๊ะเพื่อหยิบชามก่อนจะโผล่ขึ้นมาหน้าแดง เหมือนดวงอาทิตย์ยามตกดิน แฮร์รี่แกล้งทำเป็นไม่เห็น เขานั่งลงและรับขนมปังที่นางวีสลีย์ส่งให้ จดหมายจากโรงเรียน นายวีสลีย์บอก พลางส่งจดหมายกระดาษหนาสีเหลืองที่จ่าหน้าซองด้วยหมึกสีเขียวให้แฮร์รี่และรอนคนละซอง ดัมเบิลดอร์รู้แล้วว่าเธอมาอยู่ที่นี่ แฮร์รี่ เขาไม่เคยพลาดเลยนะ เธอสองคนก็ได้จดหมายเหมือนกัน เขาเสริมเมื่อเห็นหน้าเฟร็ดและจอร์จเดินสบายๆเข้ามา ทั้งที่ยังอยู่ในชุดนอน ชั่วขณะหนึ่งในห้องครัวเงียบสงบ แต่ละคนอ่านจดหมายของตนเอง จดหมายของแฮร์รี่ บอกให้เขาไปขึ้นรถด่วนสายฮอกวอตส์ที่สถานีรถไฟคิงครอสในวันที่หนึ่งกันยายนเช่นเดิม มีรายการหนังสือใหม่ที่เขาต้องใช้ในปีการศึกษาที่จะมาถึงนี้ด้วย นักเรียนปีสองต้องมีหนังสือตามรายการต่อไปนี้ บทเรียนคาถามาตรฐานปีสอง โดยมิรันดา ก็อตฮอค พักรบกับผีแบนซี โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต เที่ยวสำราญไปกับผีกูล โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต วันหยุดพักผ่อนกับแม่มดเฒ่า โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต เดินทางไปกับโทรล โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต ท่องโลกกับผีดิบดูดเลือด โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต เที่ยวไปกับมนุษย์หมาป่า โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต หนึ่งปีกับเยติ โดยกินเดอรอย ล็อกฮาร์ต เฟร็ดซึ่งอ่านรายการหนังสือของเขาจบแล้ว ชะโงกหน้ามาอ่านของแฮร์รี่ นายก็ต้องซื้อหนังสือของล็อกฮาร์ตเหมือนกันเลยเหรอ เขาถาม ครูสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคนใหม่ นี่ต้องเป็นแฟนของล็อกฮาร์ตแน่ๆ พนันได้เลยว่าต้องเป็นแม่มดแง่ๆ พูดถึงตอนนี้ เฟร็ดสังเกตเห็นสายตาที่แม่ของเขาส่งมา จึงก้มหน้าก้มตาทาแยมผิวส้มลงบนขนมปัง หนังสือพวกนี้ไม่ได้ราคาถูกๆด้วย จอร์จเอ่ยขึ้น มองหน้าพ่อและแม่แวบหนึ่ง หนังสือของล็อกฮาร์ตแพงจะตายไป ไม่เป็นไร เราพอจัดการได้น่า นางวีสลีย์ตอบ แต่เธอดูกังวลใจไม่น้อย แม่คิดว่าเราคงพอเลือกหาหนังสือเรียนของจินนี่ได้จากร้านหนังสือใช้แล้ว เธอก็จะไปเริ่มเรียนที่ฮอกวอตส์ปีนี้ด้วยหรือ แฮร์รี่ถามจินนี่ จินนี่พยักหน้า ใบหน้าแดงซ่านไปถึงโคนผมสีแดงเพลิงของเธอ เด็กหญิงวางศอกลงบนจานใส่เนย โชคดีที่ไม่มีใครเห็นนอกจากแฮร์รี่ เพราะตอนนั้นเพอร์ซี่ พี่ชายของรอนเดินเข้ามาพอดี เขาแต่งตัวเรียบร้อย มีตราพรีเฟกต์ของฮอกวอตส์กัดไว้ที่เสื้อถักด้วยไหมพรม แบบไม่มีแขนที่สวมทับเสื้อเชิ้ตไว้ สวัสดีทุกคน เพอร์ซี่ทักทายสั้นๆ อากาศดีนะฮะ เขานั่งลงบนเก้าอี้ที่ว่างอยู่ตัวสุดท้าย แล้วสะดุ้งกระโดดลุกขึ้นทันที ก่อนจะดึงสิ่งที่อยู่บนเก้าอี้มาดู มันมองดูเหมือนไม้ปัดฝุ่นทำด้วยขนนกสีเทาๆ ที่ขนร่วงหายไปมากแล้ว อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่แฮร์รี่คิดว่าเป็นเช่นนั้นก่อนที่จะเห็นว่ามันหายใจได้ แอเรล รอนร้อง เขาคว้านกฮูกที่ดูกระปกกระเปี้ยมาจากเพอร์ซี่ แล้วดึงจดหมายมาจากใต้ปีกของมัน ในที่สุดมันก็ได้จดหมายตอบจากเฮอร์ไมโอนี่ ฉันเขียนไปหาเฮอร์ไมโอนี่ บอกว่าเราจะพยายามไปช่วยนายมาจากพวกเดอร์สลีย์ เขาพาแอเรลไปที่คอนที่อยู่ติดกับประตูหลัง และพยายามจับมันให้ยืนเกาะคอน แต่แอเรลร่วงปุ๊บตกลงฟุบกับพื้น รอนจึงจับมันมานอนบนตะแกรงคว่ำแก้วแทนปากพึมพำ น่าสมเพชจริงๆ และเขาก็ฉีกซองจดหมายของเฮอร์ไมโอนี่ออกอ่านดังๆ ถึงรอนและแฮร์รี่ ถ้าเธออยู่ที่นั่นด้วย ฉันหวังว่าทุกอย่างคงเรียบร้อยดี และแฮร์รี่คงโอเคนะ ฉันหวังว่าเธอคงไม่ทำอะไรผิดกฎหมายในการพาเขาออกมานะรอน เพราะจะทำให้แฮร์รี่ลำบากไปด้วย ฉันเป็นห่วงจริงๆเลย และถ้าแฮร์รี่สบายดี ช่วยบอกให้ฉันรู้ด้วยทันทีเลย แต่ถ้าเธอใช้นกฮูกตัวอื่นจะดีกว่านี้นะ เพราะฉันคิดว่าถ้าต้องมาส่งจดหมายอีก นกฮูกของเธอตัวนี้คงเสร็จแน่ๆ แน่นอนล่ะ ฉันหมดเวลาไปกับการอ่านตำรับตำราต่างๆ เป็นไปได้อย่างไง รอนร้องเสียงหลงอย่างตกใจ นี่เป็นวันหยุดแท้ๆ แล้วเราจะไปลอนดอนวันพุธหน้า เพื่อไปซื้อหนังสือใหม่ เราน่าจะไปเจอกันที่ตรอกไดแอกอนนะ ส่งข่าวให้ฉันรู้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ รักจากเฮอร์ไมโอนี่ นั่นแหละเหมาะเจาะมาก เราก็จะไปซื้อของให้พวกเธอด้วย นางวิสลีย์บอกพลางเริ่มเก็บโต๊ะอาหาร วันนี้พวกเธอจะไปไหนกัน แฮร์รี่ รอน เฟร็ด และจอร์จ วางแผนว่าจะขึ้นเนินเขาไปที่ทุ่งเล็กๆ ที่พวกวิสลีย์เป็นเจ้าของ ทุ่งนั้นล้อมรอบด้วยต้นไม้หนาทึบ ช่วยบังไม้ให้คนจากหมู่บ้านข้างล่างมองเห็นได้ พวกเขาสามารถบินซ้อมควิดดิชได้ที่นั่น ตราบเท่าที่พวกเขาไม่บินสูงเกินไป พวกเขาไม่ใช่ลูกบอลควิดดิชจริงๆ เพราะคงอธิบายได้ยากว่าทำไมลูกบอลถึงบินได้ถ้ามันเกิดหนีและบินไปถึงหมู่บ้านข้างล่าง แต่จะขว้างและรับแอปเปิลแทน พวกเขายังผลัดกันขี่ไม้กวาดนิมบัส สองพัน ของแฮร์รี่ด้วย มันเป็นไม้กวาดที่ดีที่สุด ส่วนไม้กวาดยี่ห้อดาวตกของรอนนั้นเก่าเสียจนผีเสื้อก็บินแซงได้ อีกห้านาทีต่อมา พวกเด็กๆเดินย่ำเท้าขึ้นเนินเขา มีไม้กวาดพาดบ่าพวกเขา ชวนเพอร์ซี่ไปเล่นด้วย แต่เพอร์ซี่บอกว่าเขากำลังยุ่ง แฮร์รี่ได้เจอเพอร์ซี่เฉพาะช่วงเวลาอาหารเท่านั้น เวลาที่เหลือเขาปิดประตูอยู่แต่ในห้องของเขา อยากรู้จริงๆว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เฟร็ดเอ่ยคิ้วขมวด เขาไม่เหมือนเพอร์ซี่คนเก่าเลย ผลการสอบของเขามาถึงหนึ่งวันก่อนที่นายจะมาอยู่กับเรา เขาได้สิบสอง วพรส แต่เขาไม่คุยเลยสักนิด วพลส ย่อมาจากอะไร วิชาพ่อมดระดับสามัญ รอนอธิบาย เมื่อเห็นสีหน้าฉงนของแฮร์รี่ บินก็ได้สิบสองเหมือนกัน ไม่แน่นะ เราคงมีประธานนักเรียนอีกคนในครอบครัวของเรา แล้วฉันก็คงทนไม่ได้ ถ้าจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เป็นประธานนักเรียน บินเป็นพี่ชายคนโตสุดของครอบครัววีสลีย์ และเขาชาลีพี่ชายคนที่สอง เรียนสำเร็จจากฮอกวอตส์แล้ว แฮร์รี่ไม่เคยพบสองคนนั้น แต่รู้ว่าชาลีอยู่ที่โรมาเนีย ศึกษาเรื่องมังกร และบินทำงานให้กับธนาคารกริงกอตที่อียิปต์ ไม่รู้พ่อกับแม่จะมีเงินพอซื้อของใช้ที่โรงเรียนให้พวกเราได้ยังไงปีนี้ ครู่หนึ่งต่อมาจอร์จเอ่ยขึ้น หนังสือของล็อกฮาร์ตห้าชุด แล้วจินนี่ต้องมีเสื้อคลุม แล้วก็ไม้กายสิทธิ์ และยังของอื่นๆอีก แฮร์รี่ไม่พูดอะไร เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ในห้องนิรภัยใต้ดินของกริงกอตในลอนดอนนั้น มีกองสมบัติขนาดย่อมๆที่พ่อแม่ของเขาทิ้งไว้ให้เขา แน่นอนว่าเฉพาะในโลกของพ่อมดแม่มดเท่านั้น ที่เขาพอมีเงินมีทอง เขาไม่อาจใช้ทองแกลเลียน เงินซิกเกิล และทองบรอนนัทในร้านของพวกมักเกิลได้ เขาไม่เคยพูดถึงบัญชีธนาคารกริงกอตกับพวกเดอร์สลีย์ เขาไม่คิดว่าความหวาดกลัวเรื่องเวทมนต์คาถาของพวกเดอร์สลีย์จะครอบคลุมไปถึงทองกองใหญ่ๆด้วย เมื่อถึงวันพุธต่อมา นางวีสลีย์ปลุกทุกคนให้ตื่นแต่เช้า หลังจากกินแซนด์วิชไส้เบคอนกันอย่างรวดเร็วคนละครึ่งโหลแล้ว ทุกคนสวมเสื้อโค้ท ส่วนนางวีสลีย์หยิบกระถางดอกไม้ออกมาจากหิ้งเหนือเตาผิงในครัว และก้มลงมองดูข้างในกระถาง ชักเหลือน้อยแล้วนะ อาเธอร์ เธอถอนใจ เราคงต้องซื้อเพิ่มวันนี้ อ้อ ให้แขกก่อนจ้ะ พวกเราจะตามเธอไปนะ แฮร์รี่ เธอส่งกระถางดอกไม้ให้เขา แฮร์รี่มองทุกคนที่กำลังจ้องมองดูเขาอยู่ แล้วผมต้องทำยังไงล่ะฮะ เขาถามตะกุกตะกัก เขาไม่เคยเดินทางด้วยผงฟลู รอนบอกทันที ขอโทษด้วยแฮร์รี่ ฉันลืมไป ไม่เคยเลยหรือ นายวีสลีย์ถาม แต่ถ้าอย่างนั้นเธอไปตรอกไดแอกอนไปซื้อของใช้ที่โรงเรียนเมื่อปีก่อนได้ยังไงล่ะ ผมนั่งรถไฟใต้ดินไปฮะ จริงๆหรือ นายวีสลีย์ร้องถามด้วยเสียงกระตือรือร้น มีบันไดลอยด้วยหรือเปล่า มันเป็นยังไงนะ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ อาเธอร์ นางวีสลีย์รีบตัดบท ผงฟลูทำให้ไปได้เร็วมากจ้ะ แต่ถ้าเธอไม่เคยใช้มาก่อน เขาทำได้หรอกฮะแม่ เฟร็ดบอก แฮร์รี่ นายดูเราก่อนนะ เขาหยิบผงที่มีประกายระยิบระยับขึ้นมานิดนึงจากกระถางดอกไม้ แล้วก้าวไปยืนตรงหน้าเตาผิง ก่อนจะขว้างลงไปในเปลวไฟ เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น เปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต พวยพุ่งขึ้นสูงกว่าเฟร็ดที่ก้าวเข้าไปยืนในเปลวไฟทันที เขาตะโกนบอกว่า ตอกไดแอกอน แล้วหายไปในทันที เธอต้องพูดให้ชัดๆนะจ๊ะ นางวีสลีย์บอกแฮร์รี่ เมื่อจอร์จล้วงมือลงไปในกระถางดอกไม้ แล้วต้องระวังออกมาให้ถูกเตาด้วยนะ ให้ถูกอะไรนะฮะ แฮร์รี่ถามอย่างกังวลหน่อยๆ เมื่อไฟลุกขึ้นดังพรึบ แล้วพาจอร์จหายวับไปด้วย อ๋อ มีปล่องไฟของพ่อมดมากมาย ให้เลือกจ้ะ เธอก็รู้ แต่ตราบเท่าที่เธอพูดได้ชัดเจน เขาไปได้น่ามอลลี่ อย่าวุ่นวายเลย นายวีสลีย์บอก พลางหยิบผงฟลูบ้าง แต่ที่รัก ถ้าเขาเกิดหลงทางล่ะ เราจะบอกลุงกับป้าของเขาว่ายังไง พวกเขาไม่ว่าอะไรหรอกฮะ แฮร์รี่บอกให้เธอสบายใจ ดัสลีย์คงคิดว่าเป็นเรื่องที่ขำน่าดู ถ้าผมจะหลงไปอยู่ในปล่องไฟ ไม่ต้องห่วงหรอกฮะ ถ้างั้นเอาล่ะ เธอตามหลังอาเธอร์ไปนะ นางวีสลีย์บอก ทีนี้เวลาเธอเข้าไปอยู่ในไฟ ก็บอกชื่อสถานที่ที่เธอจะไป แล้วก็เก็บข้อศอกแนบตัวด้วย รอนแนะนำ หลับตาด้วย นางวีสลีย์เสริม ขี้เถ้า อย่ายุกยิกด้วยล่ะ รอนบอก ไม่งั้นนายอาจไปออกที่เตาผิงผิดที่ก็ได้นะ แต่อย่าตกใจจนเสียขวัญ แล้วออกไปเร็วกว่าที่ควรล่ะ คอยจนกว่าเธอเห็นเฟร็ดกับจอร์จถึงค่อยออกไปนะ แฮร์รี่พยายามจะจดจำทุกอย่างให้ครบถ้วน เขาหยิบผงฟลูมานิดนึง แล้วเดินไปที่ริมกองไฟ หายใจเข้าลึกๆ แล้วโปรยผงเข้าไปในเปลวไฟ ก่อนจะก้าวไปข้างหน้า เปลวไฟสัมผัสตัวของเขาเหมือนสายลมอุ่นๆ เขาอ้าปาก แล้วค่อยๆกลืนขี้เถ้าร้อนๆเข้าไปเต็มปาก เอ๊ะก็ก้อนเขาไอออกมา เขารู้สึกเหมือนถูกดูดลงไปในท่อน้ำขนาดมหึมา ตัวของเขาหมุนติ้วอย่างรวดเร็ว เกิดเสียงดังกึกก้องอยู่ในหูจนหูแทบแตก เขาพยายามเบิกตากว้าง แต่แสงแปลบปลาบสีเขียวที่หมุนไปรอบๆ ทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ อะไรอย่างหนึ่งพาดถูกข้อศอก เขารีบหุบข้อศอกแนบลำตัว ตัวของเขายังหมุนต่อไปเรื่อยๆ เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆกำลังตบหน้าเขาอยู่ แฮร์รี่หยีตาหลังกรอบแว่น มองเห็นภาพเตาผิงเรียงรายแพรวพราย เขามองเห็นห้องที่อยู่พ้นจากเตาผิงไปแวบๆ แซนด์วิชเบคอนเริ่มปั่นป่วนอยู่ในท้อง เขาหลับตาอีกครั้ง หวังว่ามันจะหยุด และแล้ว เขาล้มคะมำไปกองอยู่บนพื้นหินเย็นเฉียบ และรู้สึกว่ากรอบแว่นตาแตก แฮร์รี่ค่อยๆลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง เขารู้สึกมึนงง เนื้อตัวฟกช้ำดำเขียว และเปรอะเปื้อนไปด้วยขี้เถ้า เขาถอดแว่นตาที่กระจกแตกมาถือไว้ ตรงกับระดับสายตาเขาอยู่คนเดียว แต่อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย เท่าที่เขาบอกได้คือ เขายืนอยู่ในเตาผิง ก่อด้วยหิน ในสถานที่ที่เหมือนกับว่าร้านพ่อมดร้านใหญ่ร้านหนึ่ง ที่มีไฟจุดไว้สลัวสลัว ไม่มีอะไรในร้านที่น่าจะเป็นของในรายการของโรงเรียนฮอกวอตส์เลย ตู้กระจกที่อยู่ใกล้ๆ มีมือเหี่ยวๆวางอยู่บนเบาะรอง สำหรับไพ่เปื้อนเลือด และลูกตาทำด้วยแก้วที่เบิกโพลงตั้งแต่ตั้งแสดงไว้ในตู้ หน้ากากที่ดูเหมือนปีศาจหลายอันและยิ้ม ลงมาจากกำแพง กระดูกคนชิ้นต่างๆ วางอยู่บนเคาน์เตอร์ และเครื่องมือแหลมๆ ขึ้นสนิมเขรอะแขวนห้อยลงมาจากเพดาน ที่แย่ยิ่งกว่านั้น ถนนแคบๆมืดๆ ที่แฮร์รี่มองเห็นผ่านหน้าต่าง เปื้อนฝุ่นออกไปนั้น ไม่ใช่ตรอกไดแอกอนอย่างแน่นอน เขาต้องออกไปจากที่นี่ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น แฮร์รี่รู้สึกเจ็บตรงจมูกที่เขาล้มคว่ำหน้าลงกระแทกพื้นเตาผิง เขาตรงไปที่ประตูอย่างรวดเร็วและเงียบกริบ แต่เขาเพิ่งไปได้ครึ่งทาง เมื่อมีคนสองคนปรากฏให้เห็นผ่านกระจกอีกด้านของประตู คนหนึ่งเป็นคนสุดท้ายที่แฮร์รี่อยากเจอในเวลาที่เขากำลังหลงทาง เปื้อนขี้เถ้า และสวมแว่นตากระจกร้าว คนคนนั้นคือเดรโก มัลฟอย แฮร์รี่หันไปมองรอบๆห้องอย่างรวดเร็ว แล้วจึงเห็นตู้ใบใหญ่สีดำทางซ้ายมือ เขาพุ่งเข้าไปในตู้และปิดประตู แต่ก็แง้มพอให้มีช่องไว้แอบมองดูนิดนึง วินาทีต่อมาเสียงกระดิ่งที่ประตูดังขึ้น แล้วมัลฟอยก็ก้าวเข้าไปในร้าน ผู้ชายที่เดินตามเข้าไป เป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากพ่อของมัลฟอย เขามีใบหน้าเสี้ยมแหลม ซีดเผือกแบบเดียวกัน และยังมีดวงตาสีเทาเยียบเย็นเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนเลย นายมัลฟอยเดินตรงเข้าไปในร้าน เขามองดูสินค้าที่วางแสดงอยู่อย่างเนือยๆ แล้วสั่นกระดิ่งที่เคาน์เตอร์ ก่อนจะหันไปมองลูกชายเขาและพูดว่า อย่าแตะต้องอะไร เดรโก มัลฟอยที่กำลังยื่นมือจะไปจับลูกตาแก้วตอบว่า ผมคิดว่าพ่อจะหาซื้อของขวัญให้ผมซะอีก ฉันบอกแกว่าจะซื้อไม้กวาดแข่งให้ไง พ่อของเขาตอบ พลางพรมนิ้วเคาะลงบนเคาน์เตอร์ จะมีประโยชน์อะไรถ้าผมไม่ได้อยู่ในทีมควิดดิชประจำบ้าน มัลฟอยย้อนถาม สีหน้าบึ้งตึงของเขาอย่างเห็นได้ชัดว่าอารมณ์เสีย แฮร์รี่พอตเตอร์ได้ไม้กวาดนิมบัส สองพัน เมื่อปีก่อน เขาได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากดัมเบิลดอร์ให้เล่นให้กับทีมกริฟฟินดอร์ได้ เขาไม่ได้เก่งซะหน่อย เพราะแค่เขามีชื่อเสียง มีชื่อเสียงจากแผลเป็นงั่งๆที่หน้าผากนั่นก็เท่านั้น มัลฟอยก้มลงสำรวจชั้นที่เต็มไปด้วยหัวกะโหลก ทุกคนคิดว่าเขาฉลาดมาก พอตเตอร์ที่แสนมหัศจรรย์กับแผลเป็นของเขาแล้วก็ไม้กวาด แกบอกฉันอย่างนี้มาอย่างน้อยสักสิบหนได้แล้วมั้ง นายมัลฟอยเอ่ยขึ้น มองดูลูกชายด้วยสายตาปราม และฉันขอเตือนแกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะแสดงอาการไม่ชื่นชมแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม่ใช่ตอนที่พวกเราส่วนใหญ่เห็นว่าเขาเป็นวีรบุรุษที่ทำให้เจ้าแห่งศาสตร์มืดหายตัวไป อ้า คุณบอเจน ผู้ชายคนหนึ่งหลังโก่งเดินกระโผลกกระเผลกเข้ามาหลังเคาน์เตอร์ แล้วเขาเสยผมมันเยิ้มขึ้นให้พ้นจากใบหน้า คุณมัลฟอย ดีใจที่ได้เห็นคุณอีกครับ มิสเตอร์บอเจนทักทายอย่างรื่นไหล เหมือนเส้นผมของเขา ดีใจมากครับ และคุณหนูมัลฟอยด้วย ยินดีมากครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ อ้อ ผมมีของให้คุณดู เพิ่งมาถึงวันนี้เอง และราคากำลังพอเหมาะเลยเชียวครับ วันนี้ฉันไม่ได้มาซื้อของคุณบอเจน แต่จะมาขาย นายมัลฟอยบอก ขายหรือครับ รอยยิ้มจางหายไปจากใบหน้าของมิสเตอร์บอเจนเล็กน้อย แน่นอนว่าคุณคงได้ยินเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงกำลังบุกตรวจค้นครั้งใหญ่แล้วนะ นายมัลฟอยกล่าว พลางดึงม้วนกระดาษออกจากกระเป๋าด้านในของเสื้อ แล้วคลี่ออกมาให้มิสเตอร์บอเจนอ่าน ฉันมีของ เอ่อ สองสามอย่างน่ะที่บ้าน ที่อาจทำให้ฉันลำบากใจถ้าถูกกระทรวงเวทมนต์เกิดมาตรวจค้น มิสเตอร์บอเจนสวมแว่นตากลมๆแบบหนีบเข้าที่ดั้งจมูก แล้วมามองดูรายการในกระดาษ กระทรวงคงไม่กล้าเข้าไปรบกวนคุณหรอกมั้งครับ นายมัลฟอยเบ้ปาก ฉันยังไม่ถูกค้น ซึ่งมัลฟอยยังมีคนเกรงใจอยู่บ้าง แต่กระทรวงเดี๋ยวนี้ยิ่งจุ้นจ้านหนัก มีข่าวลือเรื่องกฎหมายป้องกันพวกมักเกิลฉบับใหม่ แน่นอนต้องเป็นเจ้าโง่หมัดเต็มตัวอาเธอร์ วีสลีย์ที่อยู่เบื้องหลัง ไอ้นี่มันรักพวกมักเกิล แฮร์รี่รู้สึกร้อนวาบด้วยความฉุนโกรธ แล้วอย่างที่คุณรู้ พวกน้ำยาบางอย่างก็อาจทำให้ดูเหมือน ผมเข้าใจครับ มิสเตอร์บอเจนตอบ ให้ผมดูหน่อยนะครับ ผมเอาไอ้นั่นได้ไหมฮะ เดรโกแทรกขึ้นมา ชี้ไปที่มือเหี่ยวย่นบนเบาะรอง อ้า นั่นมือแห่งความรุ่งโรจน์ มิสเตอร์บอเจนทิ้งรายการของนายมัลฟอยและกระวีกระวาดไปหาเดรโก สอดเทียนไขเข้าไป แล้วจะส่องแสงให้แต่เฉพาะคนที่ถือเท่านั้น มันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของขโมยและนักปล้น ลูกชายของคุณมีรสนิยมดีมากนะครับ ฉันหวังว่าลูกชายของฉันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าโจรหรือนักปล้นนะ บอเจน นายมัลฟอยตอบเสียงเย็นชา มิสเตอร์บอเจนรีบพูดกลบเกลื่อนว่า ขอประทานโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะหมายความว่าอย่างนั้น แต่ถ้าคะแนนที่โรงเรียนของเขาไม่ดีขึ้นแล้วก็ นายมัลฟอยกล่าวต่อไปด้วยเสียงเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิม นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับเขาก็ได้ ไม่ใช่ความผิดของผมสักหน่อย ครูพวกนั้นมีนักเรียนคนโปรดกันทั้งนั้น ยัยเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นั่นอีกคนล่ะ ฉันเคยคิดว่าแกน่าจะละอายใจที่เด็กผู้หญิงที่ไม่ได้มาจากครอบครัวพ่อมดแม่มดสอบชนะแกได้ทุกวิชา นายมัลฟอยตอบห้วนๆ ไหมล่ะ แฮร์รี่กระซิบกับตัวเอง พอใจที่เห็นเดรโก ทั้งอายทั้งโกรธ เป็นแบบนี้ทั่วไปล่ะครับ มิสเตอร์บอเจิลเอ่ยด้วยเสียงลื่นไหลอย่างประจบประแจง สายเลือดของพ่อมดดูจะมีความหมายน้อยลงไปทุกแห่ง ไม่ใช่กับฉัน นายมัลฟอยตอบหายใจฟืดฟาด ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่กับผมด้วย มิสเตอร์บอเจิลรีบโค้งต่ำ ถ้าอย่างนั้นเรากลับมาดูรายการของฉันกันเถอะ นายมัลฟอยตัดบทห้วนๆ ฉันค่อนข้างรีบ บอเจิล ฉันมีธุระสำคัญที่อื่นวันนี้ พวกเขาเริ่มต่อรองราคากัน แฮร์รี่จับตาดูอย่างกระวนกระวายใจ เมื่อเดรกรอยเดินเข้ามาใกล้ที่ซ่อนของเขามากขึ้น เดรโกเดินดูของต่างๆ เขาหยุดพิจารณาเชือกแขวนคอเส้นยาว เขายิ้มอย่างสนใจเมื่ออ่านการ์ดที่ตั้งไว้ใกล้ๆ สายสร้อยโอปอเส้นหรูเส้นหนึ่งที่เขียนว่า ระวัง โปรดอย่าแตะต้อง สร้อยอาถรรพ์นี้ เอาชีวิตของมักเกิลสิบเก้าคนที่เคยเป็นเจ้าของมาแล้ว เดโกหันไปเห็นตู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาพอดี เขาเดินรี่ตรงเข้ามา และเอื้อมมือจับลูกบิด เป็นอันเสร็จ นายมัลฟอยเอ่ยขึ้นที่เคาน์เตอร์ มาเถอะเดโก แฮร์รี่ใช้แขนเสื้อเชิ้ตปาดเหงื่อที่หน้าผากเมื่อเดโกหันกลับไป ทันทีที่ประตูร้านปิดสนิท มิสเตอร์บอเจิลก็สลัดกิริยาประจบประแจงเอาใจทิ้งทันควัน สวัสดีตัวเองเถอะ นายมัลฟอย และถ้าเรื่องที่เขาลือกันเป็นจริง นายขายของให้ฉันไม่ถึงครึ่งของของที่นายซ่อนไว้ในคฤหาสน์หรอก มิสเตอร์บอเจิลบ่นพึมพำอย่างหัวเสียแล้วหายกลับเข้าไปในห้องหลังร้าน แฮร์รี่คอยสักพักหนึ่ง เผื่อว่าเขาจะหาทางกลับออกมา แล้วจึงค่อยๆย่องออกจากตู้ให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนจะเดินผ่านตู้กระจกหลายใบและออกไปจากร้านในที่สุด เขาเดินถือแว่นตากระจกร้าวให้ชิดดวงตา แล้วจ้องมองไปรอบๆ เขาออกมาสู่ตรอกที่สกปรกมอซอที่ดูเหมือนจะมีแต่ร้านขายสินค้าประเภทศาสตร์มืดทั้งนั้น ร้านที่เขาเพิ่งออกมาชื่อบอจอนและเบิร์ก มองดูในร้านที่ใหญ่ที่สุด ร้านตรงข้ามมีตู้กระจกหน้าร้านที่ตั้งแสดงหัวคนที่ถูกย่อให้ลดลงหลายหัว อีกสองประตูถัดไป มีกรงใหญ่ใส่แมงมุมยักษ์สีดำใส่อยู่ยุบยับ พ่อมดแต่งตัวโทรมๆสองคนกำลังจ้องมองดูเขามาจากเงามืดที่ช่องประตูบานหนึ่ง ปากพึมพำพูดอะไรกันอยู่ แฮร์รี่รู้สึกตื่นกลัวและเสียขวัญ เขารีบเดิน พยายามประคองแว่นตาให้ตรง และหวังว่าเขาจะหาทางออกไปจากที่นี่ได้ ป้ายไม้เก่าๆบอกชื่อถนนแขวนอยู่เหนือร้านขายเทียนไขพิษ บอกให้รู้ว่าเขาอยู่ในซอยตรอกที่ชื่อว่าน็อกเทิร์น ถึงรู้จักชื่อตรอกก็ไม่ช่วยอะไรแฮร์รี่ได้มากนักหรอก เพราะเขาไม่เคยได้ยินชื่อตรอกนี้มาก่อนเลย เขาคิดว่าเขาคงไม่ได้พูดชื่อตรอกไดแอกอนชัดเจนดีพอ เพราะมีขี้เถ้าอยู่เต็มปากเมื่อตอนที่อยู่ในเตาผิงของบ้านวิสลีย์ เขาพยายามทำใจให้สงบ แล้วคิดว่าจะทำอย่างไรดี ไม่ได้หลงทางใช่ไหมพ่อหนูน้อย เสียงหนึ่งดังขึ้นที่หู ทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว แม่มดแก่ง่อมยืนอยู่ตรงหน้าเขา มือถือถาดใส่ของที่ดูเหมือนเล็บมือคนที่น่ากลัวน่าขยะแขยง เธอแสยะยิ้มให้เขา อวดฟันสีเขียว แฮร์รี่ผงะถอยหลังไป เปล่าครับ ขอบคุณ เขาตอบ ผมแค่ แฮร์รี่ เธอคิดยังไงของเธอถึงมาที่นี่ หัวใจของแฮร์รี่โลดขึ้นในอก แม่มดก็เหมือนกัน เล็บมือร่วงเกลื่อนกลาดใส่เท้าของนาง นางร้องสบถเมื่อร่างใหญ่มหึมาของแฮกริดผู้ดูแลสัตว์เลี้ยงที่ฮอกวอตส์ตรงเข้ามา ดวงตาสีดำเหมือนแมงปีกแข็งทอประกายอยู่เหนือเคราไม่เป็นระเบียบ